ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ มาเจอกันอาหารเที่ยงกับเอียงแล้วค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันแซ่บๆค่ะพี่น้องทั้งไทยทั้งยุโรปทั่วโลกเลยค่ะพี่น้องนะคะ FC ใหม่ FC เก่ามากินข้าวเที่ยงนำเอียงค่ะพี่น้องจังใดเอียงก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปจนจบนะคะพี่น้องจังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยค่ะพี่น้องช่องสาววานรก็เป็นช่องน้อยๆค่ะพี่น้อง สามารถติดตามในสองช่องทางเนาะ ทั้งเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ทั้ง YouTube ค่ะพี่น้อง จังใดกะมากินข้าวเที่ยงนำกันแซ่บๆมาเบิ่งว่ามื้อนี้เอียงพาพี่น้องกินหยังตำเกา ตำเหลาตีนไก่นะคะพี่น้อง ก็สิมีตีนไก่แน่แล้วก็มีลูก หมูยอเยอรมันค่ะมาเบิ่งผักข้างเคียงเฮาก็สิมี ผักโหระพาเนาะผักโหระพาจากสวนนะคะแล้วก็ปาปริก้า ปาปริก้าน้อยนะคะแล้วก็แรดีชค่ะ แล้วก็สลัดคอสผักแพรวแน่ผักบุ้งแน่ค่ะพี่น้องมาค่ะมากินเส้นพร้อมค่ะลวกเส้นพร้อม ยังเปื่อยพี่น้อง จับเนาะ พริกหวานค่ะ เมื่อนี้อากาศเย็นพี่น้องเย็นนิดนึง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเลยนะมัน ว่ามาตำด้วยพี่น้อง เราก็ตีนไก่ค่ะ เปื่อยคักพี่น้อง หิวข้าวพี่น้อง <coughs> บ้านเฮาเนาะเห็ดออกหลายหลายสะออนเขาจะไปเก็บพี่น้องเอ้ย สาวน้อยมันเลยพาไปเก็บอยู่ยากคัก ไปตำเด้อพี่น้องแซ่บๆ เอี่ยงปรุงน้ำมันก่อนนะคะ ต้มตีนไก่ลงไปเปื่อย วิธีตำทำยากค่ะ ปรุงน้ำคือน้ำตำทั่วไป เอาตีนลงไปโคเล็กโคเล็กแล้วล่ะค่ะ โอ้โห เส้นพี่น้อง เส้นหมี่เหมือนเนี่ย บริลวกข้าวปุ้นนะคะกินเส้นหมี่ เข้ากันได้พี่น้องเลย เปื่อยเปื่อยพี่น้องไผบ่กินตีนไก่ยังขอโทษขออภัยนะว่า เมนูยอดฮิตพี่น้องเอ้ย เปื่อยคักค่ะยังต้มชั่วโมงหนึ่งอ่ะ หวานหวานพี่น้อง เปื่อยคัก เด็ดพี่น้อง มันบ่เผ็ดเลยพี่น้องพริกหยวกพริกหวาน อันนี้ก็ติดมือเลยพี่น้องเส้น บางคนว่าสาวนอนคือเว้าติ หิวข้าวพี่น้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปเอียงจนจบนะพี่น้องจังใดเฮาก็มากินข้าวนำกันแซ่บๆเดี๋ยวเบิ่งคลิปหน้าว่าเอียงจะพาพี่น้องกินกับหยังนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันค่ะจังใดถ้าเอียงกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใดเอียงก็ขอโทษขออภัยนะคะ พี่น้องณจุดนี้เนาะจังใดก็เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องบ๊ายบาย